มาค่ะทุกคน ฤดูกาลของมะนาวนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพของปุ้ยนะคะ ตื่นนอนตอนเช้านะคะ ปุ้ยจะทานน้ำมะนาวสดๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือบีบแบบสดๆอย่างนี้ค่ะ ประมาณ ห้าหก ลูกนะคะ ปุ้ยทานเป็นประจำมาตลอดนะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆนะคะทุกคน เนี่ยช่วยได้หลายด้านเลยนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ สรรพคุณเขาเยอะมากนะคะ มะนาวค่ะ ถ้าเป็นในช่วงฤดูกาลมะนาวเยอะปุ้ยก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ทานเยอะหน่อย ก็คือจะได้ดื่มน้ำมะนาวเยอะหน่อย ประมาณ ห้าหก ลูก ก่อนที่ปุ้ยจะทานอย่างอื่นนะคะ ปุ้ยจะต้องดื่มน้ำมะนาวก่อนเลยค่ะ ทุกคน ว่าชอบรสเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยค่ะ ลองทานกันดูนะคะ น้ำมะนาวสดๆเนี่ยค่ะ จะเห็นผลทันทีเลยนะคะ เพราะว่าปุ้ยดื่มของปุ้ยเป็นประจำมาตั้งแต่หลายปีแล้วนะคะ บางคนอาจจะทานยากนิดนึงนะคะ แต่ก็เพื่อสุขภาพเรานะคะทุกคน นี่ค่ะ เมนูง่ายๆ แต่มีดีต่อสุขภาพเรามากๆนะคะ ฝากไว้ค่ะทุกคน มาดื่มน้ำมะนาวกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สมหวัง โชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เสริมอีกนิดนึงค่ะ ผิดพลาดประการใดนะคะ อาจจะมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างนะคะ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปในวันนี้ของปุ้มปุ้ยนะคะ ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ